โอ้โห งานสวยมากๆ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผลิตปิดพระอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผลิตจะพาพี่ๆมาอยู่ กับนี่เลยนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญากาโมนะครับ วัดห้วยด้วนนะ แต่ว่าจะเป็นองค์บูชานะครับ แน่ ก็จะเป็นในกล่องแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นองค์บูชาหน้าตัก 2.9 นิ้วนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมและก็เป็นที่ตามหากันมากๆนะครับ เพราะว่านานๆจะมาทีนะครับ องค์บูชานะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า องค์บูชารุ่นนี้นะครับ ชื่อรุ่นว่าพยัคฆ์ปลอดภัยจะมีความสวยงามขนาดไหนนะพี่นะ โกโก้โก้ องค์บูชานะครับ ในรุ่นนี้ปริศไปปิดมาทั้งหมด2ลุ้น2กล่องแบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวมาเปิดทีละกล่องกันนะครับว่า จะได้รายการแบบไหนนะพี่นะ มาดูกล่องนี้ก่อนนะครับ ในรุ่นนี้เขาก็จะมาในกล่องที่เป็นกล่อง เหมือนจั่วปังเนาะใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นะครับ เหมือนเป็นกล่องลูกฟูก หนาๆแบบนี้นะครับนี่สกรีนด้านหน้าเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็มีคำว่าขับขี่ปลอดภัย อันนี้ก็น่าจะเป็นขนาดที่เหมาะ สำหรับวางไว้ที่หน้ารถนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมแบบนี้นะพี่นะ มาดูกันนะพี่ อ๋อ อันนี้นะครับ เขาก็จะเขียนชื่อของปริศไว้นะครับ ว่าปริศเป็นลูกค้านะ นี่ก็จะเป็นโค้ด118นะครับ แล้วก็จะเป็นบอกว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่านะ มาดูกัน นี่นะครับ องค์บูชา นะครับ นี่องค์แรกของปริศที่ได้มานะครับ เขาก็จะมาใน ซองกันกระแทกแบบนี้นะพี่นะ มาดูกันนะ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆ อันนี้จะเป็นขนาด 2.9 นิ้วนะครับ ก็น่าจะประมาณ 3 นิ้วแล้วกันเนาะ หน้าตัก 3 นิ้วนะครับ ใน องค์นี้นะครับของปริศจะได้เป็นเนื้อพิงโกนะครับ แล้วก็เสือเงินนะครับ เป็นเสือเงินคู่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นป้ายแดงนะครับ นี่ จะเป็นรายการป้ายแดงนะครับ ป้ายแดงก็จะมีตรงนี้นะพี่นะ นี่สีแดงแบบนี้นะครับ มา นี่นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ งานทำบล็อกนะครับ ของหลวงพ่อนะ นี่ สวยงามมากๆนะครับ เห็นไหมครับ สวยนะ สวย ขนาดน้ำหนักนะครับ ก็เป็นน้ำหนักค่อนข้าง หนักอยู่นะครับ ตอนแรกปริศนึกว่าจะเป็นแบบเบาๆนะครับ ได้ทราบข้อมูลมาว่าอันนี้จะเป็นเหล็กน้ำพีผสมกับเรซินนะครับ ในการทำ วัสดุนะครับ นี่นะครับ หน้าหลวงพ่อนะครับ คมชัดมากๆนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ พี่สวยงามนะ ซึ่งในลุ้นนะครับ ก็จะเป็น วัสดุแบบเดียวกันนะครับ แต่จะแตกต่างกันในเรื่องของ การทาองค์หลวงพ่อแล้วก็ สีของเสือนะครับ ก็จะมีแบบ ผิวเนื้อเสมือนจริงนะครับ องค์หลวงพ่อเป็นผิวสีดำนะครับ แล้วก็สีจีวรก็แตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละรายการจะเป็น ลงสีแบบไหนนะครับ อันนี้จะเป็นลงสีแบบพิงโกนะครับ พี่ เสือสีเงินเนาะ มาดูเสือกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่เสือนะ เสือหรือพยัคฆ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพยัคฆ์เงินคู่นะครับ จะเป็นลายสีดำนะครับ แล้วก็จะมีรายการที่เป็นพยัคฆ์ สีเงิน แล้วก็กับพยัคฆ์สีทองนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ก็จะเขียน คำว่านี่นะครับ รุ่นนะครับ พยัคฆ์ปลอดภัยนะ หลวง พระครูวินิตปุญญากรนะครับ วัดห้วยด้วน วัดทานทหารนะครับ ห้วยด้วน นะครับ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ 2564 ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นป้ายแดงนะครับ นี่ที่เขาจะเรียกว่าป้ายแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข 118 นะพี่นะ จะเป็นเลขโค้ด 118 นะครับ แล้วก็เสือนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสือเงินลายดำเช่นกันนะครับ นี่ แววตาเสือคมชัดนะครับพี่นะ อันนี้จะเป็นเสือตัวผู้นะครับพี่ เนื่องจากเราก็จะเห็นไหมครับ นี่ตรงตูดเขานะ จะมีแบบเหมือนเป็นไข่นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับ นี่จะไม่มีนะครับ สวยนะครับ งานบล็อกสวยมากๆนะพี่นะ ส่วนงานลงสี นะครับ สวยนะ เห็นไหม นี่นะครับ ลายเสือคมชัดนะครับ นี่นะ ลงสีคมชัดนะครับ เห็นไหมพี่ นะครับ ตรงฐานด้านล่างด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นเสือคาบมีดหมอนะครับ นี่นะ สวยงามนะครับผม แล้วก็จะมีป้ายสีแดงเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ นี่นะ แต่ที่สำคัญนะครับ อีกจุดหนึ่งก็จะมีมวลสารใต้ฐานขององค์บูชานะครับพี่ นี่นะครับ มวลสารนะ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะพี่นะ สวยงามนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนเส้นสายฝนเป็นแนวขวางนะ ตรงฐานนะครับ แล้วก็จะมีตรงกัน อันนี้เอาไว้สำหรับ วางกับพื้นไม่ให้ไหลนะครับ นี่ สวยงามนะครับ สวยงาม ขนาดพอดีพอดีมากๆเลยนะครับ นี่นะ น้ำหนัก พอสมควรนะครับ เรื่องของน้ำหนัก ไม่หนักมากนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูงานหลวงพ่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ทำบล็อกหลวงพ่อออกมาได้สวยมากๆนะพี่นะ เห็นไหมครับ สวยนะ จีวรและสังกติสวยมากๆนะครับ สวยงามนะพี่นะ นิ้วมือนะครับ คมชัดนะครับพี่นะ 5 นิ้วเห็นคมชัดนะครับ เห็นครบทุกนิ้วนะครับ นี่เห็นไหมครับพี่ นี่ก็จะเป็นนิ้วเท้านะครับ เห็นไหมครับ สวยนะ สวย เหมือนและสมจริงมากๆนะพี่นะ แล้วก็ผิวหลวงพ่อนะครับ ดูนะ นะครับ นี่ สวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง โอ้โห สวยนะครับ สวยมากนะครับ นี่นะ อันนี้ปริศแนะนำเลยนะครับ พี่หาเก็บให้ได้นะครับ เพราะว่า นานๆจะมีออกมาทีนะครับ องค์บูชานะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ยังพอจะจับต้องได้นะครับ เพราะว่า เหรียญบางเหรียญ เหรียญบางรุ่นนะครับ ยังมีราคาแพงกว่าองค์บูชาอีกนะ แล้วก็อันนี้สร้างน้อยมากๆนะครับ สร้างประมาณ 150 หลังเท่านั้นนะพี่นะ มา เดี๋ยวมาดูกล่องที่2นะครับ ว่าปริศจะได้เป็น รายการอะไรนะพี่นะ มา นี่นะครับ นี่นะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ ในกล่องนี้นะครับพี่ จะเป็นองค์บูชา สีเสมือนจริงนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นงาน ลงสี ที่เหมือนจริงนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบผิวจริงๆเลยนะครับ โอ้โห สวยนะ มา เดี๋ยวมาดู งานหน้าหลวงพ่อกันชัดๆนะครับ แล้วก็งานลงสีนะครับ นี่นะครับ สวยมากๆนะพี่นะ เห็นไหมครับ เหมือนนะ เหมือนหลวงพ่อจริงๆนะครับพี่ ดูนะครับ โอ้โห เหมือนมากๆนะพี่นะ ปริศแนะนำนะครับ องค์บูชานะครับ สามารถตั้งบูชาได้ที่หน้ารถนะครับ หรือว่าขึ้นหิ้งบูชาได้แบบสบายๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ ผิวนะ จีวรและสังกติของหลวงพ่อนะครับ เหมือนนะครับ เหมือนจริงมากๆพี่ โอ้โห นะครับ นี่นะ ดูนิ้วนะครับ นิ้วมือเล็บนะครับ นิ้วเท้านะพี่นะ เขาลงสีได้แบบ สวยแล้วก็เนียนมากๆนะครับ เห็นไหมครับ งานลงสีแบบ มีคุณภาพนะพี่นะ งานแกะบล็อกก็มีคุณภาพนะครับ นี่นะ ด้านหลังนะครับ โอ้โห เหมือนนะ เหมือน สัดส่วนพอดิบพอดีเลยนะพี่นะ เหมือนมาก นะครับ ในองค์นี้นะครับ ของปริศก็จะได้เป็นเสือ เป็นเสือ ลงสีทองเนาะ ใช่สีทองไหมเอ่ย เป็นสีทองสีส้มนะครับ ก็จะคาบมีดหมอนะ นี่ แล้วก็จะเป็นป้ายสีฟ้านะพี่ นี่นะครับ ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อพัดปุญญากาโมนะครับ แต่จะเป็นป้ายสีฟ้า ในองค์บูชารุ่นนี้นะครับ เขาก็จะมีป้ายสีแดงนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนองค์เมื่อกี้นะครับ กับป้ายสีฟ้าก็คือองค์นี้นะพี่นะ นี่ ส่วนเสือก็จะมีเสือเงิน แล้วก็เสือทองนะครับ แต่ของปริศก็จะได้เสือเงินคู่ทั้งสององค์เลยนะ นี่นะครับ อันนี้เสือเงินคู่ ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะเป็นป้ายสีฟ้านะครับ นี่ข้อความเหมือนกัน ในองค์นี้ของปริศจะได้หมายเลข 228 นะพี่ 228 นะครับ สวยนะ เสือเงินลายดำนะครับพี่ สวยมากๆนะครับ จะเห็นว่างานลงสีนะครับ เนียนคมชัดนะครับ ไม่เลอะ เห็นไหมพี่ สวยนะครับ สวยๆ นี่นะครับ องค์บูชา2องค์นะครับ ที่ปริศปิดมานะ ก็จะมีนี่นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อพิงโกนะครับ ได้เสือเงินคู่นะครับ ป้ายแดงนะครับ นี่นะ ส่วนองค์ที่2ก็จะเป็นสีเสมือนจริงนะครับ เสือเงินคู่ แล้วก็ป้ายสีฟ้านะครับ ส่วนในรายการอื่นๆที่ปริศทราบมาก็จะมีแบบองค์สีดำนะครับ จะมีองค์เป็นองค์สีดำ องค์สีทอง แล้วก็องค์เนื้อ 3K นะครับ แล้วก็ส่วนเสือก็จะมีเสือเงินคู่แบบนี้นะครับ เสือเงินคู่ แล้วก็จะมีเสือทองคู่นะครับ แล้วก็จะมีเสือเงินกับเสือทองด้วยนะครับ ก็จะสลับกันนะ ก็จะเป็นเสือ รู้สึกว่าเสือทองจะอยู่ฝั่งนี้ เสือเงินจะอยู่ฝั่งนี้นะ ถ้าปริศจำไม่ผิดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆ ในองค์บูชานะครับ นี่มีหาเก็บกันหรือยังเอ่ย ปริศแนะนำนะครับ อยากให้พี่ๆหาเก็บนะ สามารถ นำไปใช้ วางที่หน้ารถได้สบายๆเลยนะครับ สวยมากๆนะพี่นะ หรือจะเอาขึ้นหิ้งบูชาได้นะครับ รับรองนะครับ ไม่ผิดหวังจริงๆนะพี่นะ ในรุ่น พยัคฆ์ปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม แล้วก็รายการยอดนิยมนะครับ ที่เขากำลังหาเก็บอยู่ก็จะเป็นเนื้อ 3K นะพี่ ปริศก็อยากได้มากๆนะครับ เนื้อ 3K นะ ซึ่งราคาไปแบบสูงมากนะครับ เนื้อ 3K แล้วก็จะเป็นเนื้อองค์เสมือนจริงก็คือองค์นี้นะครับ ราคาจะแพงมากๆนะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยที่เป็นเนื้อพิงโกนะครับ แล้วก็เนื้อองค์ดำนะครับ แต่ทุกอย่างนะครับก็จะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลด้วยนะ นะครับ ไม่ต้องตามกระแสนะว่า องค์ไหนแพงนะครับ จริงๆเราสามารถบูชาได้ทุกองค์ทุกสีทุกเนื้อนะพี่นะ พุทธคุณเท่ากันหมดนะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับ นี่นะ สุดท้ายนี้นะครับ ปริศก็จะฝากพี่ๆนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe ให้ปริศหน่อยนะ แล้วมาติดตามกันว่าคลิปวิดีโอหน้าปริศจะนำ พระรุ่นไหนเกจิไหนนะครับ ไปปิดมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกันนะ สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะครับ สวัสดีครับ สวยๆ